สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ สมายจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งการยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ได้ยกเข้าสู่ราศีกุม และไม่พอเท่านั้นจุดเด่นๆเลยคือดาวพระอาทิตย์จะโคจรมาเจอกันกับดาวพระพฤหัส ซึ่งดาวพระพฤหัสอยู่ในราศีกุมก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ ทั้งสองดาวนี้ถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู การโคจรมาเจอกันครั้งนี้นะคะ จะเปลี่ยนวิถีชีวิต และมีอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างแน่นอน ไม่พอเท่านั้นดาวพระราหูยังทำมุมจตุโกณกับทั้งดาวพระอาทิตย์ และดาวพระพฤหัสในขณะนี้ด้วยนะคะ จะส่งผลอย่างไรมีอิทธิพลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศีเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะค่ะ และในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นี้ ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกุม นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปุตตะของคุณนะคะ และดาวพระอาทิตย์จะอยู่ในเรือนปุตตะไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคมปี 2565 ค่ะ ซึ่งถือว่ากินระยะเวลาประมาณ 1 เดือนเต็มตรงนี้เป็นจังหวะที่ดีต่อชาวลัคนาราศีตุลมากๆเลยนะ ดาวลาภะมาอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ บอกกันตามตรงเลยว่าดาวโชคลาภใหญ่ มาอยู่ในเรือนโชคลาภเล็กแบบนี้คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน มีข่าวดี มีทั้งเรื่องของงานใหม่ มีทั้งเรื่องของช่องทางทำเงินใหม่ มีทั้งเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆจะเข้ามานะคะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ ดาวพระอาทิตย์ที่มาอยู่ในเรือนปุตตะตรงนี้ยังมาเจอกันกับดาวพระพฤหัส ซึ่งดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และดาวเจ้าเรือนอริของคุณ ทั้งสองดาวนี้ถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ ดังคำกลอนในคัมภีร์โหราศาสตร์โบราณที่กล่าวไว้ว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนั่นเองนะ ต้องบอกเลยค่ะว่าการส่งเสริมของดาวคู่มิตรที่มาอยู่ร่วมกันในเรือนปุตตะตรงนี้ จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีโชคมีลาภจากบุตรจากบริวารจากลูกหลานของคุณค่ะเขาเหล่านั้นอาจจะนำข่าวดีบางอย่างมาสู่ตัวคุณเขาเหล่านั้นอาจจะนำความโชคดีบางอย่างมาให้คุณค่ะคนที่มีลูกน้องบริวารคนที่มีพนักงานนะคะถ้าคุณเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการนะคุณก็จะมีลูกน้องบริวารที่ให้ความร่วมมือกับงานดีเขาจะมีความยำเกรงต่อคุณค่ะเขาจะเป็นมือซ้ายมือขวาให้คุณคุณสั่งงานอะไรเขาก็ทำงานได้ดั่งใจประมาณนี้เลยนะคะใครเป็นคุณพ่อคุณแม่มีลูกมีหลานช่วงนี้เขาอาจจะว่านอนสอนง่ายเชื่อฟังคุณไม่ค่อยถกเถียงเป็นไปได้นะคะไม่พอเท่านั้นค่ะชาวลัคนาราศีตุลคุณมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงมีโอกาสดีๆทางด้านของความนิยมใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลคุณจะมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากคุณจะเป็นที่รู้จักและยอมรับในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะการเงินการทองก็ถือว่าดีค่ะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้มีเกณฑ์ได้เงินฟลุกๆมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษเข้ามามีเกณฑ์ที่ได้เงินจากรายได้เสริมเข้ามารายได้หลักได้อยู่แล้วสำหรับชาวลัคนาราศีตุลแต่ก็มีเกณฑ์ ได้เงินจากแหล่งอื่นๆอีกอะค่ะความหมายของสมัยคือเป็นแบบนี้นะได้มาจากแหล่งอื่นๆได้มาจากแหล่งพิเศษอีกประมาณนี้นะคะกิจกรรมการงานของชาวลัคนาราศีตุลที่คุณทำหรือหยิบจับอยู่ในช่วงนี้หลายสิ่งหลายอย่างจะเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นและจะเป็นไปตามที่คุณตั้งใจจะเป็นไปตามที่คุณวางเป้าหมายไว้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะคะใครที่อยากจะริเริ่มสิ่งใหม่นะคะใครที่อยากจะบุกเบิกงานใหม่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆเริ่มได้เลยทำได้เลยค่ะจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นได้ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองในการหาเงินคุณจะได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำคุณจะได้ทำในสิ่งที่มันเปิดโลกกว้างมากยิ่งขึ้นอาจจะรู้สึกว่าเป็นงานท้าทายอาจจะรู้สึกว่าเป็นงานที่ยากหน่อยแต่มันมีเกณฑ์สำเร็จได้ค่ะโอกาสดีๆรอคุณอยู่ช่วงนี้น้ำขึ้นให้รีบตักนะมีโอกาสใดๆเข้ามาให้รีบคว้าไว้เลยค่ะดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าเรือนปุตตะคุณจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากการงานได้โชคได้ลาภจากการเงินและได้โชคลาภจากคนที่อายุน้อยกว่าคุณอย่างแน่นอนค่ะ ชาวตุลนะคะจะมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินด้วยนะคะดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็เป็นดาวตัวแทนของผู้นำเป็นดาวตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่และเป็นดาวตัวแทนของความมั่นคงค่ะช่วงนี้หลักทรัพย์ทรัพย์สินของชาวลัคนาราศีตุลจะมีความมั่นคงดีใครที่ต้องการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินก็มีเกณฑ์ที่จะจัดการได้ราบรื่นนะคะบางคนอยากจะซื้อบ้านมีเกณฑ์ได้ซื้อกู้ธนาคารกู้จากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆผ่านกู้ยืมได้นั่นเองค่ะใครต้องการขายที่ขายทางมีเกณฑ์ที่จะมีคนสนใจเข้ามาติดต่อถามไถ่ราคาหรืออาจจะขายได้ในราคาที่คุณพึงพอใจ แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่มีหนี้มีสินอยู่ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โปะหนี้ค่ะ หรือบางคนถึงขั้นปลดหนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เป็นจังหวะที่การเงินการทองของคุณจะมีเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนนะ ค่อนข้างมั่นใจเลยตรงนี้ เป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวตุลมีพลังมีเงิน แล้วก็มีจิตใจที่เป็นไปในด้านบวก คุณจะมีการปรับจิตปรับใจ มองโลกในแง่บวกมากยิ่งขึ้น ก่อเกิดพลังงานดีๆกับตัวคุณค่ะ คนรอบข้างให้การสนับสนุนดีนะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็มีเช่นเดียวกัน อาจจะมีเกณฑ์มีปากเสียง ทะเลาะเบาะแว้ง หรือขัดอกขัดใจกับคนใกล้ตัว บางคนอาจจะทะเลาะกับคนรักคู่รักค่ะ หรือบางคนอาจจะทะเลาะกับผู้ใหญ่ในบ้าน ทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่ หรือถ้าไม่ได้ทะเลาะมีเกณฑ์ที่คุณพ่อคุณแม่ของคุณจะเจ็บไข้ไม่สบาย มีเรื่องให้คุณกังวลใจบางเรื่องในบ้านนั่นเองนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลต้องแยกให้ออกนะ เรื่องการงานการเงินคุณดีคุณเฮงคุณปังเลย แต่เรื่องภายในบ้านเรื่องเบื้องหลังของคุณ คุณอาจจะมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่รัก อาจจะมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องคนในบ้าน หรืออาจจะมีปัญหากับญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกนะคะสำหรับชาวตุลดีส่วนดี เรื่องที่ต้องระมัดระวังก็เรื่องของเรื่องก็ในส่วนที่ต้องระมัดระวังก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบไว้นะคะ ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดเรื่องราวใหญ่โตนะ เพียงแต่ต้องอาศัยความละเอียดมากขึ้นในการใช้ชีวิตค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะกับเพื่อนบ้านกับเพื่อนฝูงหรือว่ากับคนใกล้ตัวเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะมีการเขาเรียกว่า ขัดใจกันอยู่บางครั้งนะใครที่มีเพื่อนบ้านแล้วอาจจะมีสัตว์เลี้ยงหรือว่าต้นไม้เราล้ำไปที่บ้านของเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องดูแลเรื่องนี้ให้ดีนะคะอาจจะมีปากเสียงกันมีความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันกับเพื่อนฝูงคุณก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะคะคำพูดคำจาในช่วงนี้ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มากขึ้นค่ะหลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงการขัดแย้งจะดีที่สุดนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ